โอ้คำถามนี้แน่นอนตอนแรกถามในรอบ Aqua ไปเรื่องโปร100 ล้าน RP ฮะครูเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆในเนี้ย อาจจะหลายคนเป็นประมาณ Peridot จริงไหมฮะ ตอนนี้คือเงื่อนไขเขาต้องเป็น Aqua แต่ในมุมมองพี่อะ เรื่องเนี้ย พี่มองยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้คนที่มาฟังอยู่ในไลฟ์ตอนเนี้ย ถึงสิ้นปีนะถ้าใครไม่เป็น Aqua Q3 เนี่ย ผมถือว่าล้มเหลวทางการทำธุรกิจสุดๆ
โอ้โห
จริงไหม นี่วันนี้เดือนเมษาเอง
เออ
อ่า
มีเวลาทั้งหมดประมาณ8เดือน9เดือน
อืม
ถ้าสิ้นปีเนี่ยยังอยู่ที่ Peridot ยังไม่เป็น Aqua Q3
ไม่ได้ทำมาเนี่ย
ถือว่าใช้เวลาในธุรกิจเนี้ยไม่คุ้มอ่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดธันวายังอยู่ในธุรกิจ ก็ถือว่ายังถือว่ารักษาตัวเองได้ดี เพราะไม่โตก็ยังอยู่ <laughs> ก็ยังถือว่าโอเค
อืม
แต่จริงๆไม่ควรจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็น Aqua Q3 เพราะฉะนั้นคือทุกๆคนที่อยู่ในห้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ปลายปีเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นพูแน่ๆแต่ถ้าในมุมผมนะ ผมไม่คิดว่าพูเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจขนาดที่ทำให้เราเนี่ยออกมาสปอนเซอร์เพราะพู เข้าใจคำนี้ไหม
อืม
อันนี้คือไม่ได้เป็นการลดคุณค่าของพูบริษัทนะ แต่ไม่อยากให้รู้สึกว่าเพราะมีพู ถึงพยายามแบบ
ทำ
ต้องเป็น Aqua ถึงพยายามต้องสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ผมว่านั้นก็คือ vision คือสำหรับผมเนี่ยพูเนี่ยคือ
อืม
vision นะ
อืม
เป็นแค่เป้าหมายสั้นๆที่ให้เราเนี่ย รู้สึกว่าได้เงิน2ต่อนอกจากแผนละ
อืม
แต่ไม่ควรจะเอาพูเนี่ยเป็นเป้าหมายระยะยาวหรือเป้าหมายหลัก เพราะผมมองว่าการแค่เราเนี่ยออกไปสปอนเซอร์เยอะๆจะทำให้เราโตเกิน Aqua หรือเป็น Ruby เนี่ยสิ่งที่ได้เนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่าพูเยอะ
อืม
ผมได้พูดตอนรอบ Aqua ช่วงประมาณ 6 โมงไปแล้วว่า วันเนี้ยสมมุติทาง Ever เขาบอกว่าเดี๋ยวพอหมดโควิดเนี่ย Academy รอบแรกเลยเดี๋ยวจะจัดโปรเลยว่าใครพาลูกมา intro ได้เนี่ยที่สาทรอ่ะ มีโปรให้เลยแค่พามานะสมัครไม่ต้องสมัครเนี่ยให้เลยคนละ 5,000
อืมปั้มใจปั้ม
คิดว่าวันนั้นคนจะล้นเลยไหม intro
โอ้โหแม่งพามาคนละสี่ห้าคนพี่
ล้นแน่นอนพามา4คนก็ได้ 20,000 แล้วเนาะ
<laughs> ใช่
ทำในฮับอีก
ซึ่ง เชื่อไหมถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้น กับโปรตะเกีย แล้วเราก็ทำจริงด้วยจนเรามีลูกมา intro ได้เนี่ย2คนเราได้ 10,000 ผมว่าเราไม่ใช่ผู้นำที่ดี
อืม
เพราะเราเป็นผู้นำที่ถูกกระตุ้นกับเป้าหมายระยะสั้นง่ายๆได้พูดง่ายๆคือใจเราอะมีมูลค่าแค่ประมาณ 5,000 เอง
อืม
พูดง่ายๆคือคนอย่างเราอะค่าตัวถูกสุดๆคือแค่มีเงิน
5,000 อืม
5,000 มาล่ออะเราก็ทำละ ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
อืม
ทั้งที่จริงๆคือเราควรจะมองว่าเราจะมีลูกไม่มีลูกเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเงิน 5,000 ไม่เกี่ยวกับโปร แต่เราควรจะมีลูกเพราะเราคิดต่างหากว่าการมีลูกใหม่ มันคือจุดเริ่มต้นของการให้เราเนี่ยโตในธุรกิจนี้
อืม
เติบโต
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรามองไกลๆว่าเราจะเป็น Ruby จะเป็น Diamond ในอนาคต แต่เราสะกดความคิดให้ตัวเองเนี่ยออกไปสปอนเซอร์ไม่ได้ เราสะกดความคิดให้ตัวเองเนี่ยมีรายชื่อใหม่ๆเพิ่มไม่ได้ แล้วก็ทำไม่ได้แต่พอมีเงิน
อืม
5,000 มาล่อปุ๊บได้
ทำได้
เท่ากับเราเนี่ย
อืม
ถือว่ายังถือว่าเป็นคนที่ ใช้คำว่ากระจอกมากในความคิดของผมนะ
อืม
เพราะสุดท้ายคือมันเหมือนกับ ไม่สามารถ ให้เป้าหมายระยะยาวเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ดึงพลังมาทำ
อืม
แต่ต้องมีของเล็กๆน้อยๆล่อตรงหน้าสั้นๆถึงทำได้
อืม อืม
สุดท้ายคนอย่างเงี้ยไม่ใช่ผู้นำที่อนาคตจะ เป็นผู้นำที่น่าติดตาม เพราะตัวเองยังเป็นแค่ เหมือนกับ ถูกล่อด้วยเป้าหมายง่ายๆในตลอดอาชีพผมในการทำธุรกิจ
อืม
ผมไม่เคยถูกเป้าหมายระยะสั้นเป็นตัวหลอกล่อเลย คือผมจะสปอนเซอร์ไม่สปอนเซอร์เนี่ย มันอยู่ที่ว่าผมเนี่ยมองเป้าหมายระยะยาวตัวเองยังไง
อืม
พอเรามีเป้าหมายระยะยาวเราอยากเป็นแบบอย่าง เราก็สปอนเซอร์เพราะเหตุผลคือการเป็นแบบอย่าง
อืม
เราอยาก move เข็ม แล้วก็สปอนเซอร์ชุดใหม่มา เราอยากเป็น millionaire แล้วก็สปอนเซอร์ชุดใหม่มาทุกๆเดือนต่อเนื่องกันปีนึง
อืม
แต่ไม่เคยที่แบบ เอ้ยเดี๋ยวมีโปรนะสปอนเซอร์ได้เดี๋ยวแถมโฟให้กล่องนึง ใครมีลูกใหม่มาเอาออเรซ่าไปขวดนึงแล้วก็มีลูกใหม่มา ผมรู้สึกว่าโปรพวกนั้นเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นยอดได้
อืม
แต่ผมจะมองคนที่ทำโปรเนี่ย ว่าจริงๆแล้วคือ คุณควรจะมีความเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ในระยะยาว
อืม
ที่ไม่ใช่ถูกโปรพวกเนี้ยเป็นตัวกระตุ้นง่ายๆไง
อืม
อืม
ไม่รู้ฟังแล้ว get ไหมนะฮะ
เพราะถ้าทำมันได้มากกว่า พูด้วยซ้ำ พูนี่ จิ๋มมดนะฮะ <laughs> คือจริงถ้าสมมติว่าลุยสมมติลองลุยสมมติคุณเป็นรูบี้อ่ะ
ขอให้พูมันเป็นเหมือนกับพูดง่ายๆคือโบนัสพิเศษ
อ่า
แต่ไม่ใช่เป็นเป้าหมายหลัก
อืม
ไม่ใช่เป้าหมายหลัก
ที่ถูกจูงใจว่าเอ้ยกูจะเอาพูเลยสปอนเซอร์เยอะ
อืม ถ้ามีเป้าหมายในการเติบโตผมว่ามันทุกช่วงต่อให้ไม่มีพูเราก็ควรต้องทำในปีนี้
ใช่ พูดง่ายๆคือสมมติวันนี้เราเป็น Peridot แล้วสิ้นปีเราตั้งหมายเป็น Ruby
อืม
ยังไงคือมันมากกว่า Aqua Q3 อยู่แล้ว
อ่า
และการจะเป็น Ruby ของเรามันควรจะเป็นลูกที่เราเริ่มสปอนเซอร์ชุดใหม่ๆตั้งแต่วันนี้
มาเติมลงข้างล่าง
แล้วสุดท้ายปลายปีเนี่ยลูกที่เราสปอนเซอร์ณวันนี้เขาอาจจะเป็นประมาณ Aqua เมื่อปลายปีเพราะเราเป็น Ruby
อืม อืม
LP เราอย่างเยอะ
อืม
เยอะสุดๆเลยจน pool เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับโบนัสพิเศษ
อืม อ่า
แต่ถ้าวันนี้เรามองไปที่แบบจะเอา pool ก็เลยคิดแค่ว่าจะเป็นแค่ Aqua Q3 สุดท้ายคือ LP ที่เรามีอ่ะมันก็คือ LP จากแค่แบบ Topaz Garnet
อืม
ซึ่งมันก็ไม่เยอะอะไรหรอก
น้อยมากอืม
สุดท้ายก็ไม่ work อยู่ดี
อืมงั้นคิดใหญ่เลยฮะ
มองไปที่อย่างน้อยๆเป็น ruby ดีกว่า
อืม
แล้วก็เป็น ruby จากสายเลือดใหม่ของตัวเอง
อืม
อืม
จบละ อย่าไปสนใจเลยว่า pool จะได้กี่บาทเชื่อเถอะ สิ้นปีถ้าเป็น ruby
เยอะแน่นอน
แล้วมีสายเลือดใหม่นะมันคุ้มแน่นอน
ใช่โดยเฉพาะเป็นรูบี้จากลูกส่วนตัวเนี่ยแหละ
ใช่
เจ๋งสุด
มองไปตรงนั้นดีกว่า
อืม
อย่าไปมองที่ Aqua Q3 แต่ถ้าเกิดสมมติจบปีนี้คนในห้องนี้ยังเป็นไม่เป็น Aqua Q3
อืม
ปีนี้ก็ไม่รู้ ทำอะไรเอาเวลาไปทำอะไรอยู่
อืม
เนาะ